สวัสดีทุกคน นี่คือรางวัลใหม่ของพวกเธอ รถซุปเปอร์คาร์ทรงพลังสุดใหม่ เห็นด้วยใช่ไหมมันสวยมาก ฝันถึงรถแบบนี้มาตลอด ไม่เอาสีชมพู ใครวาดได้ดีที่สุดก็รับไปเลย เอาล่ะต้องตั้งใจแล้ว จะวาดรถสีชมพูสุดน่ารัก อือฮึวาดจากโครงร่าง จากนั้นก็ทาสีให้เหมือนต้นฉบับที่สุดเลย เออใช่ ต้องมีสีชมพู ฉันชนะแน่ๆ ฉันไม่ชอบสีชมพู แต่ว่าจะวาดรถนะ ถ้าฉันชนะ ฉันจะเปลี่ยนสีเป็นสีโปรดของฉันสีดำ ใช่แล้ว นี่มันคนละแบบเลย สมบูรณ์มาก ฉันจะวาดแล้วนะ รู้อะไรไหม ทำไมฉันไม่วาดด้วยสีดำไปเลยล่ะ เอาเยี่ยมเลย รู้สึกว่ามันต้องวิเศษมาก อีกนิดนึง ผลงานที่อยากจะเสร็จแล้ว มีรายละเอียดด้วยนะ ว้าว เก่งมากเวนส์เดย์
Thank you.
ขอบใจ สาวๆหมดเวลาแล้วจ้ะ เวนส์เดย์เธอก่อน รถสีดำงั้นเหรอ มันควรเป็นสีชมพูสิ ได้ไง งานของฉันไม่มีใครชอบ ไม่ได้แล้ว อีนิด งานของเธอล่ะ นี่ค่ะดูสิ สวยใช่ไหมคะ
Cool.
เก่งมากเก่งมาก ยินดีด้วยเธอชนะแล้ว ไม่ต้องเสียใจนะเพื่อน เดี๋ยวฉันไปเอารางวัลก่อน ว้าว รถสวยจังเลย แต่ว่าฉันเข้าไปไม่ได้อะ ต้องค่อยๆจัดท่า อาช่วยด้วย โอ้ รู้แล้ว ฉันจะนั่งแบบนี้แล้วกันไขว่ห้าง เลิศมาก ไปกันเลย ดูนี่นะ นี่คือประตูมิติสู่โลกแห่งขนมหวาน เหลือเชื่อ โอ้โห เจ๋งเลย โอ้ ฉันเป็นอะไรไป เอาล่ะสาวๆ ลงมือวาดกันได้ ลุยเลย โอเค ก่อนอื่นก็จะวาดดอกไม้สีฟ้า และประตูสีชมพู และหลังคาจะเป็นสายรุ้ง เหลือแค่ต้องระบายสีแพนเค้ก และอย่าลืมลูกกวาดด้วย นี่มันน่าทึ่งมาก โอ้ สดใสจังเลย เวนส์เดย์จะทำอะไรอะ ฉันชอบวาดด้วยปากกาสามมิติมากกว่าใช้แป้งแพนเค้ก แต่ว่าครั้งนี้ออกมาไม่ดีเท่าไหร่เลย ต้องลองอีกครั้งหนึ่ง นี่ระวังหน่อย เอาล่ะ ครั้งนี้อาจจะดีขึ้นก็ได้ ค่อยๆวาด แบบนี้แหละ สาวๆ หยุด หมดเวลาแล้วจ้ะ รอผลงานของพวกเธออยู่ Wednesday เออ Wednesday ดูไม่เหมือนสักนิดเลย อีนิด แป๊บนึงค่ะ เอาล่ะ ค่อยๆกลับด้าน แทนแทน มันเลิศมาก เก่งมากเลยรางวัลเป็นของเธอแล้ว มากอดกัน เออไม่เอาหน้าเธอไม่ชอบกอด เอาล่ะแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย ว้าวที่นี่สวยจังเลยอะ อมยิ้มยักษ์ไข่ช็อกโกแลตและทั้งหมดเป็นของฉัน หมากฝรั่งก็มี บ้าไปแล้ว
Oh.
โอ้โห หลังคาบ้านทำมาจากสายไหม ก่อนประตูเป็นโดนัท อืม อร่อยเหลือเชื่อ โอ้ เยลลี่หมีก็ตัวใหญ่ด้วย อะไรกันเนี่ย กระถางต้นไม้ก็กินได้ มันทำมาจากช็อกโกแลต
Oh.
อะไรอยู่ข้างในนะ โอ้โห มันคือ sprinkle หวานหวาน อืม นี่คือสวรรค์ชัดๆเลย หยุดไม่ได้แล้ว สดใสแล้วก็อร่อยมาก โอ้ใช่ ไม่คิดว่าฉันจะพูดแบบนี้ แต่ฉันไม่มีแรงจะกินให้หมดแล้ว เออ แต่ฉันพอใจมากๆ เอาล่ะสาวๆ นี่คือรางวัลใหม่ตุ๊กตาบาร์บี้ ใช่ใช่เธอสวยมาก งั้นก็เริ่มได้ เออเย่ฉันต้องการเล่นกับเธอ ลุยเลยนะสาว
Let's go!
ๆ รีบลงมือละ งั้นก็ต้องเริ่มจากสีชมพู ฉันไม่มีเวลาวาดบาร์บี้ทั้งตัว เลยจะวาดแค่หัว อ่าฮะ แบบนี้แหละ เยี่ยมมาก เวนส์เดย์ทำไมเธอไม่ทำอะไรเลยล่ะ
Oh.
ก็ฉันไม่ชอบบาร์บี้ ถ้าเป็นมังกรหรือว่าซอมบี้จะดีกว่า และฉันก็มีไอเดียแล้ว ฉันจะวาดรูปที่ทุกคนต้องอึ้งไปเลย เอาล่ะ มันจะเป็นโลงศพสีชมพู
Oh.
ที่ข้างในจะมีซอมบี้นอนอยู่ ฉันมีความสุขกับงานของฉันมาก ดูสิว่ามันเจ๋งแค่ไหน เหลือแค่เพิ่มรายละเอียดอีกนิดหน่อย เยี่ยมมาก ใส่แว่นกันแดดด้วย แล้วก็ค้างคาว พร้อมแล้ว
Oh.
จ้าจ้าโอ้เวลาหมดแล้วครูรอผลงานอยู่นะแสดงออกมาเลยอินิด นี่สิบาร์บี้ที่เรารู้จัก แม่จ๋า เวนส์เดย์อะไรกันเนี่ย ไม่เราไม่ต้องการซอมบี้ผู้ชนะก็คืออินิด โอ้เย่โอ้เย่ขอบคุณค่ะ ออกไปได้แล้ว ขอบคุณนะคะ หวัดดีบาร์บี้ หวัดดีอินิด ว้าวเธอพูดได้เจ๋งจัง อะไรตุ๊กตาพูดได้ ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ฉันกับบาร์บี้เป็นเพื่อนซี้กันแล้ว โอ้ดื่มชาด้วยกัน
Oh.
แต่ว่ามันไม่มีน้ำเลย อ่ะฮะและเขาก็สารภาพรักกับฉัน สนุกจังเลยเล่นกับเธอ
What?
สาวๆทุกคนดูทางนี้ ถูกใจจานบินกันไหม เจ๋งมาก ใครวาดได้ดีที่สุดก็รับไปเลย เอาล่ะใช่แล้ว งั้นก็เวนส์เดย์เธอเอาชนะฉันไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน จานบินล้ำมาก ฉันใฝ่ฝันที่จะบินในอวกาศมาตลอด ที่นั่นเต็มไปด้วยยานของเอเลี่ยน เอาล่ะ ส่วนยานใกล้จะพร้อมแล้ว และต้องมีปีกเป็นวงกลม ระบายด้วยสีม่วง
What?
สุดยอดไปเลย เราต้องรีบพยายามทำให้ดีกว่าเวนส์เดย์
Yes!
เริ่มจากสีแดงแล้วกัน จากนั้นเพิ่มสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงิน แค่ค่อยๆระบายสีทีนี้ก็เสร็จแล้ว เออแต่ว่าก็ใช้ได้นะ
Oh.
สาวๆหมดเวลาแล้วจ้ะ อินิด ดูสิคะ อินิดถามจริงนั่นมันตลกมากเลยนะ
Oh.
เวนส์เดย์ล่ะ อะไรกันเนี่ย ในที่สุดเธอก็ทำให้ครูดีใจยินดีด้วยเธอชนะแล้วจ้ะ
Yes!
เยี่ยมในที่สุดมีความสุขจัง งั้นก็มาดูรางวัลดีกว่า ฉันสามารถขับเฮลิคอปเตอร์ได้หมายความว่าฉันก็สามารถขับจานบินได้เหมือนกัน งั้นก็ไปกันเลย อะไรกันเนี่ย นี่ฉันอยู่ที่ไหน ดูเหมือนดาวอังคาร
Interesting.
ฉันชอบอยู่บนโลกแบบนี้มาตลอดเลย พื้นที่ว่างเยอะมาก พอสำหรับห้องทดลองของฉัน
Oh.
นั่นไง มนุษย์ต่างดาว รู้แล้วว่าอยากทำอะไรกัน
Okay.
งั้นก็มาเต้นรำด้วยกันนะ เห็นด้วยใช่ไหม งั้นก็ทำตามฉัน เอาล่ะแบบทดสอบใหม่ของพวกเธอ หุ่นยนต์สุนัข มันเล่นกลได้ด้วยนะดูสิ น่ารักจัง ฉันอยากได้มัน โอ้เกือบลืมเวลาไปเลย ลุยเลยสาวๆ งั้นก็ขอให้โชคดีนะ ลงมือกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดในภาพนี้ก็คือ การวาดโครงร่างของสุนัขที่ดีและก็ชัดเจน จากนั้นมันจะออกมาสวยงาม และทีนี้ก็ระบายสีกัน เจ๋งอะดูสิเวนสเดย์ไม่เลวแต่ฉันคิดว่าปากกาสามมิติทำงานได้ดีกว่า เอาล่ะ ก่อนอื่น ฉันจะวาดจากขา เยี่ยมมาก และทีนี้ก็มาวาดตัวกันได้ และหัว สมบูรณ์แบบ เอามาเชื่อมต่อกัน และก็อย่าลืมหางด้วยนะ โอ้ ทำเสร็จยังจ๊ะ เวนสเดย์เริ่มเลย อะไรกันเนี่ย สมบูรณ์แบบมาก เก่งจริงๆ อีนิดล่ะเป็นยังไง นี่ค่ะ ดูสิคะ น่ารักจังเลย ตัดสินใจแล้ว พวกเธอทั้งคู่ชนะ นี่รางวัลของพวกเธอเล่นกันดีๆนะ น่ารักจัง มาเล่นด้วยกันเถอะ เจ๋งอะทีนี้ก็ให้ฉันบ้าง ไม่ฉันยังเล่นไม่เสร็จเลยนะ เอามา ฉันบอกแล้ว โอ้ไม่นะ ให้ตาย หุ่นยนต์พังแล้วอะแย่ที่สุดเลย ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวฉันซ่อมเอง หรือว่าไม่ดีกว่า สาวๆ ชอบชุดเดรสนี้ไหม ใครว่าได้ที่สุดก็รับไปเลยนะ รู้กฎแล้วใช่ไหม ดูนี่สิ มันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย โอ้ตอนนี้หนูชอบมาก เวลาเดินแล้วรีบหน่อยนะทุกคน เอาล่ะ ต้องแสดงจินตนาการออกมา ใช่แล้ว ฉันมีชุดตุ๊กตาอยู่ ต้องเอาออกมา ค่อยๆถอด เยี่ยมมาก
Oh.
อืม ฉันต้องการมันพอดี อ่าฮะ ทีนี้มีแม่แบบแล้ว แล้วก็มาวาดโครงร่างกัน จะเป็นแพนเค้กที่สวยงามมาก เป็นชุดสีชมพู แล้วบาร์บี้อยู่ไหนอะ Wednesday ตุ๊กตาของฉันนะเอาคืนมา ฉันต้องการมัน เธอฉีกชุดขาด ขอโทษ ฉันไม่ตั้งใจนะ และกลิ่นนั่นอะไร โอ้ไม่ ไฟไหม้แพนเค้กของฉัน ไฟไหม้แย่ที่สุดเลย ปุ่มฉุกเฉินอยู่ไหนนะ ช่วยด้วยอ้าใครเปิดน้ำอะพวกเราเปียกหมดแล้วแย่ที่สุดเลย ภารกิจถูกยกเลิก ไฟไหม้มันอันตราย ให้ตาย ต้องรอ challenge ครั้งใหม่ กล่องของมิอาคืออะไรกันเนี่ย น่าสงสัยจังเลยอะไรอยู่ข้างใน
What?
ใช่แล้ว ฉันมีของที่ดีกว่าที่ฉันคิดซะอีกนะ ตกแต่งรถงั้นเหรอ ให้ตายเถอะมันดูไม่เลวเลย ชิ้นนี้สำหรับตรงนี้ และแน่นอนล้อสีชมพูด้วย นี่แหละที่ฉันต้องการ รถของฉันจะเป็นสีชมพูทั้งคันเลยโอ้ใช่แล้ว มีโบอันใหญ่ด้วย และนี่ก็สำหรับรถของฉันเหมือนกันนะ ดูสิ จะเป็นเจ้าหญิงได้ไงให้ไม่มีขนตาล่ะ แล้วก็ปากสวยๆด้วย เก็บตาให้พวกเขาสิเพื่อนๆ มันวิเศษมากเลย ล้อก็เล่นใช่ไหมเนี่ย รถของฉันต้องดีกว่า โอ้จริงด้วย จะสั่งของออนไลน์เดี๋ยวนี้เลย โอ้ ขอบคุณฮะ พี่ทำผมกลัว
Okay.
เอาล่ะ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ เริ่มจากลูกกลิ้ง แล้วก็สีดำ มาทาสีรถกันเลย รถจะเปลี่ยนเป็นสีดำทั้งคัน ใช่แล้วล่ะรถของฉันแสนสวย และล้อก็จะเป็นหัวกะโหลกด้วย ใช่แล้วธงจะสลัดอีกสองสามอัน นี่แหละที่ฉันต้องการ เจ๋ง และก็กะโหลกอีกสองสามอันบนฝากระโปรงหน้ารถด้วย และหน้าไฟ นี่คือรถจะสลัดของจริงเลย เป็นไงล่ะ สีสวยจังเลยลิปปอดของฉัน
What?
อะไรนะ นี่เธอทำอะไรกับรถของเธอ ตกแต่งงั้นเหรอลอกเลียนแบบกับฉันเลย ไม่ใช่นะ ไม่ได้เป็นดีไซน์ของฉันต่างหากละ โอ้ให้ตาย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว และนี่คือพรมใหม่ของฉันเอง มันนุ่มมาก ได้เวลาตกแต่งภายในรถแล้วล่ะ ปูลงไปเลยที่เบาะที่นั่ง โอ้น่ารักจังเลย และก็มีหูกระต่ายด้วยนะ ใส่ไว้ที่พวงมาลัย แล้วก็ข้างหน้าต้องนุ่มเหมือนกันล่ะ
Wow!
และจากนั้นก็เบรกมือและก็เกียร์ด้วย จะมีที่คลุมน่ารักน่ารักให้ กิ๊บสองสามอัน และก็สีชมพูนุ่มๆ
Yes.
สมบูรณ์แบบมาก แล้วไงล่ะ เธอชอบยูนิคอร์นไหมผมจะนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะ และก็ตกแต่งเข็มขัดได้สวยมาก ตอนนี้รถของฉันสมบูรณ์แบบเลย เฮ้ยใช่แล้วล่ะ อะไรกันเนี่ย มีอาตกแต่งรถภายในงั้นเหรอ ใช่แล้วอิจฉาละสิ เบ้ เออบ้าจริง โอ้ยใช่แล้วฉันมีบางอย่างในกระเป๋าเป้เหมือนกันนะ ธงโจรสลัดสำหรับเบาะหลัง มันเท่มากเลย จากนั้นก็ใส่ไฟด้วย แล้วก็มีพวงมาลัยสำหรับหน้ารถนะ เหมือนเราจะสลัดเลยแถมยังมีรอยเล็กๆของโจรสลัดด้วยนะ ตกแต่งตรงนี้ แล้วก็กระโหลกด้วย แล้วก็ที่กระจกอีกต่างหาก และนี่คือผู้โดยสารของฉันเอง พี่กระดูกเป็นไงบ้าง ใช่แล้วฉันบอกเธอแล้วล่ะ เออเดี๋ยวก่อนนะ อะไรอ่ะ อย่าโทรกลับนะ ไหม อะไรอยู่ในรถของเธอ อาโครงกระดูก ช่วยด้วย เฮ้ยเธอโดนหลอกแล้วล่ะไฮไฟหน่อยพี่กระดูก น่ากลัวจังเลยอะ เป็นคลิปที่ตลกมากจริงๆอะเขาราดนูเทลล่าใส่เธอด้วย เจ๋งมาก อะไรอะแบตหมดแล้วงั้นเหรอ ให้ตายเถอะงั้นมาดูกันดีกว่ามีอะไรในกระเป๋าบ้างเนี่ย โอ้ น่าจะมีของที่มีประโยชน์นะ ใช่แล้ว แขวนเชือกไว้ตรงนี้ แล้วก็ติดแท็บเล็ตเข้าไปตรงนี้ โอ้ใช่ ตอนนี้รถของฉันกลายเป็นโรงภาพยนตร์ของจริงเลย อยากได้มันฝรั่งไหมโอ้พี่กินไม่ได้ เฮ้ยนี่มันตลกจริงๆเลยไม่ไหวแล้ว ถ่ายอีกรูปนะ ตรงนี้ด้วย และใช่แล้ว โอ้มาดูกัน โอ้ฉันดูดีมากเลยในรถนี้เรา perfect มากทั้งคู่เลย โอ้ ไม่ต้องทำอะไรนะ โอ้เขาไม่ลงภาพยนตร์งั้นเหรอ โอ้เจ๋งอะให้สิ ให้ตาย ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ มาดูกันว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน แล้วก็นี่คือทีวีใหม่ของฉันเอง ฉันจะติดมันไว้ข้างหลังรถของฉัน เป็นสีชมพูเหมือนกัน มานี่เลยสุดหล่อฉันหาที่ให้เธอแล้วล่ะ สมบูรณ์แบบ โอ้เราต้องหาสถานที่เหมาะๆที่จะดูมันด้วย แบบนี้แหละใช่เลย สะดวกมาก แต่แค่ต้องโทรหาเพื่อนๆแล้วเท่านั้นเอง ฮัลโหลสาวๆมาหาฉันแล้ว ซื้อป๊อปคอร์นมาด้วยนะ ไงสาวๆ ดูสิมันสนุกแค่ไหน ใช่สนุกมากเลย นั่นเสียงอะไรอะ มีคนชุมนุมกันงั้นเหรอ พวกเขาดูหนังกันหรือไงเนี่ย ฉันไม่ยอมนะ ได้ยังไงกันเนี่ย ฉันไม่ยอมหรอก จะทำให้เธอดูเดี๋ยวนี้เลย ได้เวลาออกกำลังกายกันแล้ว ตอนนี้ฉันจะเปิดช่องเทรนเนอร์ของฉัน จากนั้นก็ปูเสื่อโยคะเลย แล้วก็มาเริ่มกันได้ และหนึ่งและสองและหนึ่งและสองและหนึ่งและสอง สวัสดีสาวๆ มาออกกำลังกายด้วยกันไหม มาเลย และหนึ่งและสองและหนึ่งและสองแบบนี้แหละทำตามโค้ชนะ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ พวกเขาออกกำลังกายกันนั่นเหรอ
No.
พอกันทีต้องเลิกกินเบอร์เกอร์แล้ว กล่องนี่หนักจังเลย เพราะว่ามีอุปกรณ์กีฬาของฉันอยู่ แล้วก็ มาติดตั้งดัมเบลที่ใบที่ท้ายรถกันเลย มีที่เพิ่มน้ำหนักด้วยนะ แบบนี้แหละ เท่มากๆเลยล่ะ ไงพวก สวัสดี พวกนายเป็นไงบ้าง ได้เวลาออกกำลังกายกันแล้วล่ะ ใช่แล้ว แรงกว่านั้นเร็วเข้า มากกว่านี้อีก เราต้องมีกล้ามใหญ่ๆให้สาวๆดู เฮ้ย ฉันเหนื่อยจังเลยอ่ะ อย่าหยุดนะ เราต้องมีหุ่นดีทั้งนั้น เธอมองไปที่ไหนกันเนี่ย แล้วเข้ามองกันอีกรอบสิ
Hello.
โอ้ฉันคิดว่าเขาขยิบตาให้ฉันนะ สวัสดี ไง นี่เค้กกำลังทำอะไรนะ โอ้หนุ่มๆพวกนี้ และกล้ามเนื้อนั่นอีก เราไปดูพวกเขากันดีมะ เอาสิ ไงคนสวย นี่สาวๆพวกเธอไปไหนอะ ให้ตาย ตอนนี้ฉันเหลือตัวคนเดียวอีกแล้วอะ อ๋อ มันหนักมากเลยอะ ดูเหมือนว่าสาวๆทิ้งไม่เอาไปแล้ว แต่นี่มันไม่ถูกต้องเลย ฉันเหลือตัวคนเดียวอะ นี่มีอาเธอร้องไห้ทำไม
No!
มาออกกำลังกายด้วยกันกับฉันสิ เร็วเข้า
Okay.
เอาก็ได้ เธอก็น่ารักดีนะ และตอนนี้เธออยากกินแพนเค้ก ไม่มีปัญหา
Hey.
คุณย่าตื่น พวกเราต้องทำแพนเค้ก อ๋อ ฉันรู้วิธีทำมัน คุณย่าและเชฟผสมแป้งได้อย่างรวดเร็วจนไม่มีใครทันสังเกตเห็น และตอนนี้พวกเขากำลังทำแพนเค้กให้สุด ดูน่ากินดี แต่ฉันทำได้ดีกว่า ฉันจะใส่สีผสมอาหารลงไปในแป้ง และทำให้แพนเค้กมีหลากหลายสี ว้าว แอนดี้จะทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาให้สาวน้อย ดูแพนเค้กสีสันสดใสนั่นสิ มันต้องอร่อยมากแน่ๆ และก็สวยงามด้วย โอ้ เธอนี่เลวร้ายจริงๆแอนดี้ โดยปกติสิ่งที่ดีที่สุดในการกินคู่กับแพนเค้กก็คือน้ำผึ้งและเนย นี่คือเครื่องพิสูจน์เลย แพนเค้กกับน้ำผึ้งงั้นเหรอ มันทำให้ใครทึ่งไม่ได้อีกแล้วล่ะ นี่คือสูตรแพนเค้กจากมือโปร และฉันต้องใช้ไข่ด้วย และนี่เขาเรียกกันว่าไข่น้ำ วิธีการทำก็แค่ ต้มน้ำในหม้อและตอกไข่ลงไป และในขณะเดียวกัน ฉันจะตกแต่งด้วยแฮมและผักใบเขียว และวางไว้ให้สวยงาม ถึงเวลาที่สาวน้อยได้ชิมอาหารจากความพยายามของผู้เข้าร่วม challenge แล้ว จานแรกเป็นของแอนดี้ มันอร่อยมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกินกับมัชเมลโล่ ตอนนี้ก็มาลองชิมแพนเค้กของคุณย่า มันดูธรรมดามากแต่ก็อร่อยมากเช่นกัน แพนเค้กของเชฟดูไม่ธรรมดาเลย แต่ไข่แดงดิบของไข่น้ำทำให้มันดูไม่น่ากิน สาวน้อยไม่ชอบเท่าไหร่ และชัยชนะก็เป็นของแพนเค้กสายรุ้งของแอนดี้ เย้ ฉันชนะ ให้ฉันช่วยปรับมันไหม อย่าจับนะคุณย่า เอาล่ะทุกคน สาวน้อยอยากกินสเต็กช่ำๆ ไม่มีปัญหา ย่าทำได้ แน่ใจเหรอ ฉันโอเคนะ แค่นี้เอง เอาเนื้อออกมาและจีมันไม่เห็นยุ่งยากเลย แล้วจะทำสเต็กยังไงถ้าไม่มีน้ำมัน ต้องเคลือบน้ำมันให้ทั่วกระทะก่อน จริงเหรอ งั้นฉันก็ใส่น้ำมันเหมือนกัน เออแอนดี้ อย่าใส่น้ำมันเยอะเกินไปสิ แล้วก็ใส่ให้มันลงกระทะด้วย ตอนนี้เราจะเอาเนื้อลงกระทะและย่างมัน ว้าว ประทับใจใช่ไหม ใช่เลย ฉันก็ทำได้เหมือนกัน แน่นอนแอนดี้ แต่สิ่งแรกต้องโยนให้ลงกระทะก่อนนะ โอ้ฉันไม่ได้พลาดนะ ฮ่าหนุ่มน้อย ดูแลจำไว้นะ และสเต็กของฉันก็เกือบจะพร้อมแล้ว ตอนนี้เราก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย โยนได้สวย ฉันก็ทำได้ย่าดูนะ ผมจะโยนเดี๋ยวนี้แบบเชฟตัวจริง
No!
โอ้ไม่นะ มันตกลงไปบนพื้น ใช่แล้วมันก็เต็มไปด้วยผมและฝุ่นผง แถมมันยังไม่สุกด้วย
You.
เออ บางทีอาจจะไม่มีใครสังเกตเห็นกันได้ ไม่นะถ้าเสิร์ฟแบบนั้นไม่ได้ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันจะเพิ่มซอสมะเขือเทศลงไปเยอะๆ มันจะปกปิดทุกอย่างได้ เห็นไหม อืม กลิ่นหอมมาก ขอบคุณมิอา สเต็กของฉันสวยมากจริงๆ แต่ยังต้องตกแต่งนิดหน่อยด้วยใบโรสแมรี่ แต่นั่นคือของตกแต่งที่คุณย่ามีเหรอ ฉันรู้จักอะไรที่ดีกว่านี้ ว้าวมีอารู้จักความลับของสเต็กสีทอง และมันมีสีทองจริงๆ เหมือนสเต็กในร้านหรูๆเลย เนื้อต้องถูกหั่นด้วยมีดคมๆ สเต็กได้ออกมาสวยงาม อย่างนั้นเองเหรอ เราไม่รู้มาก่อนเลย พร้อมแล้วเอาไปเสิร์ฟได้ ในที่สุดสาวน้อยก็จะลองกินสักที แต่เนื้อกับซอสมะเขือเทศไม่ทำให้เธออยากกินเท่าไหร่ เอิมดูดีๆสิ เธอคงเห็นผมและฝุ่นแล้วล่ะ
Oh my.
มาที่สเต็กสีทอง เธอจะชอบรสชาติของมันไหม อืม มันก็ดูน่ากินนะ แต่ไม่ประทับใจเท่าไหร่ สเต็กของคุณย่า มีกลิ่นหอมน่ากินและที่สำคัญมันมาได้รับความสุขที่เธอชอบ ธรรมดาธรรมดาแต่อร่อย อย่างไม่ต้องสงสัยสเต็กของคุณย่าเป็นที่หนึ่ง ย่าชนะ เย้ ถึงเวลาของของหวาน และสาวน้อยก็อยากกิน ไอศครีม โอ้ฉันรู้วัตถุดิบมันคือไอติมผัด ได้ย่าจะทำให้กิน ไม่มีอะไรยุ่งยาก
Oh.
วัตถุดิบมีอะไรมั่งนะอ่าฮะต้องสับมันเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆได้แล้ว
Hmm.
สวยจัง แต่ฉันกำลังสับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างรวดเร็ว ย่าง่ายสุดๆ ฉันชอบสับไอศครีมมาก ระวังหน่อยนุ่ม อย่าโยนอาหารไปทั่วสิ โอ้ผมสนุกไปหน่อย โทษฮะคุณย่า และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพอให้เด็กมาทำงาน ในขณะเดียวกันฉันก็เตรียมทุกอย่างไว้เสร็จแล้ว เหลือแค่จัดจานสวยๆก็พร้อมแล้ว
Nice.
ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ ฉันจะตกแต่งมันด้วยผิวมะนาว รสเปรี้ยวของมะนาวจะเข้ากันสุดๆกับรสหวานของไอศครีม เพิ่มใบมิ้นท์และที่สำคัญใส่ควันจากน้ำแข็งแห้งด้วย นี่คือการเสิร์ฟไอศครีมของร้านอาหารดีๆหลายร้านเลย ดูน่าทึ่งสุดๆ มหัศจรรย์มาก ย่าก็เตรียมเสร็จแล้วเหมือนกัน ก็เหลือแค่ตัดและตักออกมา เอิมมันไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ ไอศครีมมันติด ช่างเถอะ แค่ตกแต่งด้วยซอสช็อกโกแลตก็พอ
No.
ฮ่าตลกจัง ฉันก็เกือบจะเสร็จแล้ว ไม่อยากยุ่งยากมากมาย เอาใส่ถ้วย และตกแต่งด้วยวิปครีม ฉันชอบมันสุดๆ ฉันจะใส่จัดเต็มให้สาวน้อย และก็โรยด้วยลูกกวาดสกิทเทิลสี rainbow ก้อนน้ำตาล และก็โอริโอ และคุกกี้
Please.
คุณย่าขอยืมหน่อยได้ไหมฮะ เอาไปสิ ขอบคุณฮะ และตอนนี้ก็โรยด้วยซอสช็อกโกแลต โอ้นั่นมันหวานเกินไปนะ ใช่สิ มาดูกันว่าไอศครีมแบบไหนที่สาวน้อยจะชอบ ไอศครีมสีสันสดใสจากพี่ชายก็สวย แต่การนำเสนอที่สวยงามจากเชฟดึงดูดใจสาวน้อยได้มากกว่า ถึงเวลาลองชิมแล้ว โอ้แต่ผิวมะนาวมันเปรี้ยวเกินไป
Oh.
ไอศครีมแผ่นในซอสช็อกโกแลต
Hmm.
ดูไม่น่ากินเท่าไหร่ แต่รสชาติของมันไม่ธรรมดาเลย ในที่สุดก็ถึงเวลาลองไอศครีมของพี่ชายแล้ว ทั้งวิปครีมน้ำตาลก้อนและไอศครีม
Yummy.
เป็นส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆ และผู้ชนะก็คือ พี่ชาย เย้ ฉันรู้อยู่แล้ว ย่า ผมขอกอดหน่อย ทุกคนตั้งใจก่อน เราอยู่ในการแข่งขันทำอาหารนะ และสิ่งต่อไปที่สาวน้อยต้องการก็คือ ครัวซอง คนฝรั่งเศสชอบกินครัวซองกับกาแฟ โอ้คุณย่าคุณมาจากฝรั่งเศสหรือเปล่า ย่ารู้วิธีทำครัวซองไหม ย่ารู้ทุกอย่างอยู่แล้ว ก็แค่เอาใส่เตา และหล่อจนแป้งเป็นสีเหลืองทอง ใช่ ฉันก็ทำแบบนั้นได้ แค่ไม่กี่วิ แล้วก็อบมัน ทำได้ดีมากหลาน ฉันไม่ยอมรับแป้งโดแช่แข็งแน่ ทำแป้งด้วยตัวเองไม่ยากขนาดนั้น และเชฟเมียของเราเคยทำงานที่ร้านอาหารในปารีส และเธอก็รู้สูตรที่เก่าแก่ที่สุดในการทำครัวซอง โดยสูตรนี้ถูกทำถวายพระเจ้าหลุยส์ พระราชาแห่งฝรั่งเศส นั่นก็หมายความว่าสาวน้อยกำลังจะได้กินอาหารสูตรราชวัง ตอนนี้แอนนี่และคุณย่ากำลังดูเชฟด้วยความตกตะลึง เธอนวดแป้งอย่างช่ำชองเป็นแผ่นบางและบิด ฝีมือสุดๆ ที่เหลือก็แค่เอาใส่เตาอบและรอ ฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ฉันจะเพิ่มนูเทลล่าเข้าไปในครัวซอง โอ้ช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน อืม อร่อย มารยาทหน่อยหลานชาย ถึงเวลาเอาครัวซองออกมาแล้ว น่ากินสุดๆ และหอมด้วย แอนดี้ ดูก่อนไฟไหม้ โอ้ไม่นะ อืม พี่ชายมัวแต่กินนูเทลล่า จนปล่อยให้ครัวซองของเขาไหม้ ใช่สิก็นูเทลล่ามันอร่อยมากจริงๆ ไม่ต้องกังวลหลานเธอทำเต็มที่แล้ว เย้ครัวซองอบเสร็จแล้ว ใกล้ถึงเวลาเสิร์ฟแล้วล่ะ ผ่าตรงกลางแล้วก็สามารถใส่ครีมที่เตรียมเอาไว้ได้ ฉันจะใส่สตรอเบอรี่ลงไปด้วย และโรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่ง เพียง ทุกจานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาชิม ครัวซองไม่ไหม้จากพี่ชายดูสยองสุดๆ ใช่ อย่าลองดีกว่า อ้ากลิ่นหอมสุดๆ ครัวซองจากคุณย่าอร่อยจัง ทั้งหวานทั้งอร่อย สาวน้อยของเราชอบสุดๆไปเลย ว้าว สตรอเบอรี่ครีมหอมหวาน อีกทั้งแป้งครัวซองสูตรราชวังแสนอร่อย ไม่ต้องสงสัยเลย ครัวซองของเชฟได้ที่หนึ่ง
Oh, thank you.
ฮะ ฉันรู้อยู่แล้ว